สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่ริโอชี้ตำแหน่งที่เหมาะกับลิซันโด มาร์ติเนสในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ริโอฟีนานครับกล่าวชื่นชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่สามารถคว้าลิซันโด มาร์ติเนสมาร่วมทีมได้สำเร็จพร้อมกับแนะนำถึงตำแหน่งนี้ครับที่ดีที่สุดกับเจ้าตัวจะช่วยยกระดับทีมของเทนฮากได้ทีมปีศาจแดงได้บรรลุข้อตกลงในการคว้ากองหลังชาวอาร์เจนตินจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับด้วยค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์โดยทางเฟอร์ดินานด์ครับมองว่านักเตะรุ่นน้องรายนี้สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งในเกมรับโดยได้กล่าวผ่านเรื่องนี้ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองว่าผมคิดว่าพวกเขานะครับอาจจะใช้งานสลับกันไป เพราะเขาเล่นได้ดีทั้ง2ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับและผมว่าเขาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ค่อนข้างง่ายนะแต่ก็คิดขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเกมนั้นจะใช้งานมาร์ติเนสอย่างไรครับถ้าทีมคิดว่าเขาเหมาะที่จะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยรูปร่างที่แข็งแกร่งและมีความยืดหยุ่นโดยยืนหน้าแผงหลังทั้ง4คนและช่วยให้เกมรับเหนียวแน่นขึ้นผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับทีมแต่ถ้าคุณได้บอลเยอะและคาดว่าจะเน้นการครองบอลในการเจอกับคู่แข่งที่เป็นรองครับเขาอาจจะไม่ได้ถูกเรียกใช้งานในตำแหน่งกองกลางครับแต่เขาอาจจะย้ายไปเล่นในเซ็นเตอร์แบ็กหรือนั่งอยู่ข้างสนามก็ได้เขาทำให้เราเนี่ยได้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นและนั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีริโอ เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวทิ้งท้ายครับ ข่าวต่อมาครับแม็กควายลั่นจะพาแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้แฮร์รี่แม็กควายครับเซนเตอร์จอมสร้างคอนเทนต์ตั้งเป้าหมายฤดูกาลหน้าว่าจะพาแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ครั้งหนึ่งปีที่แล้วมันน่าผิดหวังครับในด้านของส่วนบุคคลผมเล่นได้ไม่ดีครับและในฐานะทีมแน่นอนเราเล่นได้ไม่ดีแต่เส้นทางอาชีพของเรานั้นอยู่ได้ถึง 10-15 ปีและไม่มีทางที่ทุกปีของคุณจะราบรื่นและไม่มีอุปสรรคใดๆคุณจะต้องสู้กับทุกสิ่งครับปีที่แล้วถือเป็นความล้มเหลวในเส้นทางอาชีพของผมครับแต่ตอนนี้มันเป็นอดีตไปแล้วเราตั้งตารอสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตและนำสโมสรแห่งนี้กลับมาคว้าแชมป์นั่นคือทั้งหมดที่ผมได้ตั้งใจไว้ครับ ข่าวต่อมาครับผีทำเซอร์ไพรส์สนดึงโทนี่หอกเบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจับตามองอีวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดและอาจทำเซอร์ไพรส์ดึงตัวมาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เดลิมินเดอร์ครับสื่อของอังกฤษรายงานว่าโทนี่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมวงอยู่ด้วยสร้างความประหลาดใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับรายงานข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจับจ้องสถานการณ์ของโทนี่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไปทั้งหมด14 ประตูกับ 6 แอสซิสต์มีบทบาทสำคัญช่วยทำให้เบรนท์ฟอร์ดเองอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกแบบสบายๆครับอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับจะขยับเขยื้อนความสนใจจากการยื่นข้อเสนอขอซื้อหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดกับอองโตนี่ มาร์เชียนครับว่าใครจะย้ายออกจากทีมหรือไม่ทั้งนี้โทนี่เองด้วยวัย 26 ปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดและลีดยูไนเต็ดที่ต่างต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าไปเสริมทัพทั้งหมดครับ นี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ